ทางผ่านค่ะ ทางผ่านอีกแล้วค่ะ ผ่านเบิร์ดเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่ Yailek ถ่ายไว้ตั้งแต่หน้าร้อนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 เดือนกันยายนค่ะ Yailek เพิ่งกู้ภาพมาได้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูบ้านบนเขาค่ะ เทือกเขาสูงค่ะ เรายังอยู่กันในหมู่เทือกเขาเอลนะคะ ภาษาสวิสจะเรียกว่าอันเพิลค่ะ อันเพิล ทางผ่านสวยอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ผ่านหมดเลยค่ะ ต้นไม้ก็ผ่าน สวยค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างค่ะ นี่ทางขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะ เราจะไปกันต่อข้างหน้าค่ะ รีวิดีโอค่ะ
Walliser Häuser. Upsala.
นู่นค่ะ บ้านข้างหน้าค่ะ
Style.
Mit der
Ja, wieso gehst du am chinesischen Markt Stunde
นี่เป็น หมู่บ้านวาลิตอีกที่หนึ่งค่ะ รัฐวาลิตกว้างอยู่ค่ะ นี่เป็นหมู่บ้านของรัฐวาลิตอีกแถบหนึ่งค่ะ รัฐวาลิตเป็นรัฐที่ใหญ่ฟ้างอยู่ค่ะ นี่ค่ะ รัฐวาลิตอยู่ตอนใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก้ำกึ่งไปทางตะวันตกเฉียง ค่อนข้างไปทางตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
Aber es ist ja nicht schön, wenn man das, was sie haben. Sie sind
ทางผ่านค่ะ ทางผ่านเรื่อยๆค่ะ
Fahrrichtung.
สวยค่ะ
Das ist da links da. Wo der Zug kann fahren, hinten fahren. Das ist unbedingt kein Auto.
Aber das Problem ist, und wenn die älter sind, die
นู่นค่ะ เทือกเขาข้างหน้านั่นค่ะ
so geht, dann Blut ist auch nicht zurückgegangen. Und ich gesagt, nein, da musst du spritzen.
สวยไหมคะ นี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ หมู่บ้านเก่าๆค่ะ หมู่บ้านเก่าแก่ สวยค่ะ แถบนี้จะเป็นบ้านไม้ค่ะ โบสถ์ก็สวยค่ะ
Zucht.
สวยไหมคะ เป็นทางผ่านที่เราจะไปฟูคากันนะคะ แถบนี้จะเป็นบ้านไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ
Noch 40 Minuten.
ดูหมู่บ้านข้างหน้าค่ะ อยู่บนเขาอีกแล้วค่ะ นี่เป็นโบสถ์ค่ะ สวยค่ะ ดูบ้านหลังนี้นะคะ ประดับดอกไม้สวยมากเลยเขาปลูกได้สวยค่ะ
สวยมากเลยแม่ตรงเนี้ย
สวยค่ะ สวย สวยอีเล็ก อีกเล็ก อีกแล้ว Yailek ฟินอีกแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
Überlege.
ดูแถบฝาค่ะ แถบฝาก็สวยค่ะ
สวยปะ
ข้างหน้าอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ คลิปนี้ชมหมู่บ้านกันไปให้เต็มคลิปเลยนะคะ มันสวยค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีค่ะ เหมือนภาพวาดไหมคะ ข้างหลังมี ภูเขา ข้างหน้าเป็นบ้านไม้สวยๆ ฟินอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชม Wie heißt der Dorf da?
Münster.
Münster. Münster. อำเภอมึนสเตอร์ จังหวัดวาริชค่ะ เอาให้เข้าใจกันง่ายๆเลยเนาะ เรียกเป็นจังหวัดไปเลยค่ะ ดูค่ะ เป็นบ้านไม้ค่ะ เขาอนุรักษ์ไว้ดีมากเลยค่ะ นี่เป็น hotel ค่ะ หลังนี้ก็สวย หลังนั้นก็สวยค่ะ โบสถ์ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้านี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ Landhaus ก็เหมือนกับเกสต์เฮาส์นั่นแหละค่ะ สวยหมดเลยค่ะ แต่อันนี้ขี้เหร่ค่ะ
Wo weiter?
Hm?
Laufen da.
Nein, können wir.
Vielleicht wegen ich mag Video.
Mhm.
Erschlagen von der schönen Aussicht.
นู่นหมู่บ้านข้างหน้าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ หมู่บ้านนี้ก็สวยค่ะ จะสังเกตเป็นหมู่บ้านไม้แทบทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้ก็เก่าแล้วด้วยค่ะ หลังนี้สวยค่ะ นี่ก็สวย